เอาล่ะตัวเองพี่โอกลับมาแล้วครับหลังจากหายหัวไปหลายวันเพราะไมค์มันตุยตอนนี้เปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับแล้วก็ หนีไปเที่ยวภาคเหนือมา พอกลับมาอ่าน Discord น้องบางคนบอกว่าแมปมันมีการอัปเดตไปแล้วพี่โออาจจะ อาจจะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแต่ใจสู้วัดโธเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนคืออะไรวะ เขาเล่นอะไรของเขาเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะไปลุยกัน เอาล่ะ จะตุยให้มันรู้ไป โอเคทุกคนกำลังอยู่กับ OVERHEAD นะครับพี่โอกลับมาแล้ว ช่วงนี้ปัญหาเยอะเหลือเกินเน็ตก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ กลัวจะหลุดเหลือเกิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันใหม่ เลือกกันสิจ๊ะ เหล่าเด็กๆเหล่าอุ้ยตกใจหมดแม่ ดุดันจริง เอ่อตอนนี้ แปดพัน กว่าเว้ยเฮ้ย แปดพัน กว่าซื้ออะไรได้บ้างอะ เออเอาไอ้ตัวนี้มาก่อน เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มาก่อน ลุยกันไปก่อน ทำไมมันไม่ค่อยขึ้นวะ เอาตัวนี้ก่อน เอาไอ้หน้าจืดนี่มาใช้ก่อน มา เอาไอ้หน้าจืดมาเล่นก่อน นี่จรวดบรา นี่เขาเล่นโหมดอะไรกันเนี่ยอ้าว บึ้มฮ่าฮ่า ปั๊ม เล่นนะโอ้โหคำราม เสียงใส โอ้วันนี้พวกเรามาเยอะฮะทุกคน ไหนอยู่ไหนเราเฝ้าฐานก็ได้ไม่ได้ยิงบอมอ้าวเฮ้ยหายไปเลยเหรอ โอ้โหจัดโหดจัดนี่อะไรกันครับเนี่ยโอ้โอ้ my god ไทเทเนียมบอก นี่คือ นี่มาแบบสบายๆเลยใช่ไหม อ้าวบอมบอมดุมฮ่า ช่วยเลยเขาไม่ค่อยได้ครับตอนนี้ อ้าวเฮ้ยลอยได้เหรอ อะไรวะเนี่ย พี่เขาโหดจัด ไอเราห่วยจัด เมื่อความโหดจัดมาเจอความห่วยจัดมายิงปั๊บแอบที่กล้องบึ้มมาให้เฮ้เฮ้ ตาม เป็นกำลังเสริมก็ยังดี เอาละ อ่าตอนนี้มันมีอยู่ แปดพัน กว่าใช่ไหม แปดพัน กว่า point ทำอะไรได้บ้างมายิงบอม นี่แน่ยิงบอมไปยิงบอมนี่แน่ฮ่าฮ่าเฮ้ยโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะบึ้มมาให้ เป็นหน่วยหลังดีกว่า เรามันจิ๋วเราควรจะอยู่เราควรจะเขาเรียกไง เราควรจะเจียมเนื้อเจียมตัวอย่างสงบบอมเฮ้ยไม่โดนป่ะ ผมมันวิ่งเร็วอะบอม บึ้มอ่า ไม่ได้พอยเลย อะไรเนี่ยต่อต้านพลกันปืนต่อต้านพลกันปิ้งนี่แน่ยิงต่อต้านพลกัน อย่า เอ่อมีอะไรให้เล่นอีกไหม หุยอันนั้นเปล่าเนี่ยอันนั้นคืออะไรเฮ้ยโอ้อะไรวะอุ้ยอีหยังเนี่ยอ๋อกระสือถอดหัวบอมฮ่าบอมไม่นี่แน่โอ้ โอ้โห ถึงจะจิ๋วแต่ก็ยังพอแจ๋วอยู่นะตัวเองโอ้ยกระเด็น นอนก่อนง่วงละ ง่วงละตัวเอง ได้อะไรมาโอ้ยระเบิด ระเบิดบ้าอะไรเนี่ยกล่องสุ่ม อะไรใบเลื่อยวงเดือนเอามาฟาดหัวแกหรือไง ไม่เอาหุยอะไรเล่นอะไรเนี่ยไอ้ยิงฟาดบัม บัม สิบสองแล้ว อ้าว ไม่แน่ ช่วยหน่อย เฮ้ยตอนนี้เราก็ใช้ได้อยู่ บัม นี่เวฟที่เท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดแล้วเหรอ นี่มันด่านอะไรของเขาวะเนี่ย บัม มา เอาล่ะ เนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายพี่โอก็มีติดธุระอีกแล้วเนี่ยเซ็งชะมัดเลย ชีวิตคนทำงานนะแต่ก็อยากจะเล่นกับน้องๆนะ ยิงไม่โน่นนั่นอยู่นะปุ๊บปุ่มให้ ใช่ป่ะเอาไม่ใช่ไม่ใช่โถยิงพวกเดียวกัน พ่อคุณมาไอ้นี่เร็วนักใช่ไหมมา สิบเก้า บัม ยิงซะ อะไรเนี่ย ชี้โดชี้เดแล้ว สู่ขิดไปแล้วใช่ไหมตัวเอง เราทนมาถึงคืนที่สิบสามแล้วครับทุกคน ว้าไอ้เขียววันนี้ปึ้มให้ ปึ้มให้โดนเหมือนกัน จัดให้วัยรุ่นบัม ปึ้มนี่แน่ ปึ้มโอ้ยยิงกันเต็มที่ที่เต็มกางเกง เอาล่ะ นี่มันแมปทะเลทรายใช่ไหมเอ่ยตัวเอง ยิงไปก่อนตอนนี้อะไรวะเนี่ยเยอะเลยยิงแบบแม่นๆยิงแบบแม่นๆจังหวะบุ้มให้ โดนบ้างไหมเนี่ย ไอ้นี่รถถังรถถังฝั่งทนไอ้โหดบึ้มก็ให้ อุ้ยอันนั้นเขาเล่นอะไรกันเนี่ย ขอแจมทุกคนได้ไหม ขอแจมซะหน่อย ได้ไหมเปิดไม่ได้โอ้ยระเบิดเกาหน้าอีกแล้ว หน้าแหกบึ้ม แยกจับแยกให้หมด โอ้ไปขึ้นไฟฟ้าโคตรโหดเลย ไอ้นั่นเล่นอะไรเนี่ยยิงบาซูก้าอัดหน้ามันซะบึ้มอัดไป ปึ้ม สามดอก สามดอกแล้วบอก bye bye ไอ้กระโดดนี่ปึ้ม บึ้มเอ้ยช่วยๆกันหน่อยเพื่อนๆเอ้ยไอ้นี่ตัวใหญ่ติดพาราไซอีฟ ปั๊บปึ้ม ปื้ยอ้อยกระเด็นอ๋อเจ็บปวดอ๋อ เจอแช่ อีหยังวะ อย่าทำหนูอย่าทำค่อยทำแรงๆปึ๊บ เฮ้ย ไม่รู้ละยิงไปเรื่อยๆตอนเนี้ยมั่วมั่วตัวแล้วนี่เฮ้ย เบิ่ม ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่เลย บึ้มให้โดนเหมือนกันเจ็บปวดไหมเอาตัวเองอย่าพึ่งไอ้กระสือคอยาว บึ้มไงจับแยกทางให้หมด ปึ้มนี่ยิงมั่ว ไม่สนใครฝ่ายไหนฝ่ายละตอนนี้ยิงไปหมดตอนเนี้ย ไม่สนแล้วใครอยู่ฝ่ายไหนยิงมั่วบึ้มบอมบอมนี่แน่ ไอ้นั่น ไอ้โหด อย่ามายุ่งกับพี่นี่แหละอุ้ยทำไมส้มมันหน้าบวกไอ้ส้มหน้าบวกไอ้อะไรอะไรมันจับอะไรจับอะไรของฉันโอ้จับทุ่มหัวขาด อะไรวะ ตายเลยอ่ะ บ้าบอเป็นที่สุดเดี๋ยวก่อน เอ่อจะ respawn ในคลื่นถัดไปมา ไอ้หน้าจืดขอล้างแค้นหน่อย อยู่ไหนวะเนี่ยไอ้หน้าจืดหายไหน ไอ้หน้าจืดมาแล้วปลดล็อกขอล้างแค้นมา ขอล้างแค้นอีกหน่อย ฉันยังไม่ตุย โอ้ยฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อต โอ้โหตอนนี้เพื่อนๆเยอะแยะมาก มา ยิงไป missile missile กลางทะเลทรายบึ้มมาให้ขอให้โดนซะหน่อย ขอให้ได้ขอให้โดน บึ้ม บึ้มอ่ะเฮ้ยไม่โดนว่ะยิงช้าโอ้โหเพียบเลยตรงนี้ โอ้ยหลังหลุดหลังรั่ว แย่แล้วครับผมแย่ว้าว ปอม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย บึ้มให้ยิงเข้าตูดมัน เต็มที่ไป เพื่อนตายแล้ว ไอ้หงอนไก่ ว้าว ไอ้นี่อะไรเนี่ยบึ้มยิงเขาเต็มที่โอ้โหเลือดมันเยอะวะ ไม่ลดเลยตัวเอง นี่ยิงโดนเต็มๆเนี่ยเลือดไม่ลดเลยต้องใช้อาศัยท่าของพี่ใหญ่เขา แดดิ้นคืนที่ยี่สิบเอ็ดแล้วหวัดดีฟื้นแล้วใช่ไหม นอนนานนะเราเนี่ย บาย ปั๊มเต็มๆโอ้ย โอ้ยยิงแม่นแม่น แม่นแม่นหน่อยทำไมนอนนานจังวะ นี่เลยยิง ปึ้มให้ ปึ้มให้เอาจัดการไป โอ้รถถังเข้ามาบอม เอายิง sniper นี่แน่ หกสิบเก้าเว้ย เก็บ point ได้หกสิบเก้าแล้วตอนนี้คืนที่เท่าไหร่ยี่สิบสองแล้ว เอาตื่นตื่นพักพวกงานเข้าแล้ว เอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย ปึ้ม เฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นโอ้โหปล่อยท่าไม่ตายเลยเหรอจาดว่าแจ๋ว อย่างนี้เคลียร์ได้ เคลียร์ได้ทั้งคืนเลยนี่ โหที่ขึ้นยี่สิบสามแล้วครับตอนนี้ ปึ้มยิงไป ปึ้มโอ้โหใครปล่อยท่าเลยวะเนี่ย เฮ้ยไม่เอาแล้ว ระเบิดแตกใส่หน้าแน่นอน โอ้ยเจ็บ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 อย่ามายุ่งกับพี่ อย่าตาย มันมันตามล่าเราเลยอะ ไอตัวนี้มันกระโดดตามล่าเราเว้ย อย่างนี้ไม่ไหวซะละเดี๋ยวก่อน การฟื้นคืนของไอ้จืด ครั้งที่สองนะตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ไอ้นี่ไงไอ้นี่ ไอ้ jumping ไอ้ noob jumping นี่ ช่วยด้วย นี่แหละ sniper ยิงเจอนี่บาซูก้าหน่อยเป็นไงล่ะ sniper ต้องเจอบาซูก้านี่ แดดิ้นไปนะ เรียบร้อยเผาไหม้ เผาไหม้แบบสมบูรณ์ เอ่อจบจบยังยังไม่จบอีกโอ้โหโคตรเยอะ นี่แหละยิงไปขออยู่ใต้ตูดกันหน่อยเป็นไง ใต้ตูดก็ไม่ปลอดภัย ไอโดดนี่มาอีกแล้ว เกลียดมันจริงไอโดดนี่ บึ้มก็ให้กระเด็นไปหมด โอ้ยกระเด็นว่ะ โอ้โหเขาปล่อยท่าโหดอุ้ยไอ้นั่นด็อกเตอร์วันนี้นี่แหละยิงเต็มเต็ม ยิงไป นี่แน่ไอ้จืดเจอกับด็อกเตอร์หน่อย เฮ้ยหายตัวได้อีก แก teleport ได้ไงเนี่ยนี่คือยายพริบตาใช่ไหมไปลุมมัน นี่มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเฮ้ยโอ้โห หายไปไหนเนี่ย อ๋อแสดงว่านี่คือขึ้นขึ้นสุดท้ายป่ะขึ้นยี่สิบห้าป่ะ นี่เนี่ยยิงยิงหน้าท้องมันยิงหน้าแงยิงให้แว่นหลุดเลยไอ้เจ้าดี ตายยังเฮ้ยแม่งวับอะไรวะเนี่ย เลือดมันเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวสาวเดี๋ยวสาวตายอีกแล้วอะไรเนี่ยโดนอะไร โดนอะไรก่อนอ๋อ อ๋อโดนไอ้นี่นี่เอง ตายอีกแล้วอะ โอ้ยตายอะ โอ้ย เดี๋ยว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  อ๋อตื่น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  วาย cross over มาไอจืด ไอจืดไม่ยอมตายดีครับบอกเลย โอ้โหโคตรเยอะ อะไรวะเนี่ยอยู่ห่างได้ไหมเนี่ย ทำไมพักพวกหนูเยอะจังเลยตัวเองอะไรวะเนี่ย โอ้ตายสู้ไม่ได้สนามนี้ไม่เหมาะกับเรา ตายละนี่ไม่ใช่ที่ของเราเลยจริงๆลองฉลาดกว่าไม่ใช่ยากกว่า เออขอบคุณมากดูเหมือนโดนด่าครับ เออตายครับตายตายตายเอาไงดีวะเนี่ยยังไงก็โดนอ่ะ ขออีกที ยี่สิบหกแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ยตกลงไม่ได้จบที่ยี่สิบห้าเหรอ โอ้ยก็ยิ่งยากดิ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมองดูดีเฮ้ยลองมองดูสิเออโดดหลบโดดจุกอ่ะอายโอ้อะไรวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วความพยายามที่กล้าหาญจริงๆลงมาไม่ทันไรตายเรียบร้อย ไม่ได้ซะละ สงสัยพี่โอต้องเอาตัวใหญ่ๆมาหน่อยละไม่ได้ละตอนนี้ไม่งั้นตาย บอกได้เลยว่าอาจจะมีตุยได้ไททันมาดิ ไททันมา อ่ะตัวนี้ก็มา เฮ้ยต้องใช้ตราเหรอเอานี้ก็ได้วะ ไม่ได้อีก อะไรเนี่ยพี่โอกดอะไรได้มั้งเนี่ย เอาไททันเสียหายแล้วกัน ไททันเสียหายมา ไม่ได้วะ ศูนย์ทีอะไรวะเนี่ยกดไม่ได้เลยเหรอ ทำไมพี่โอเลือกไททันไม่ได้ล่ะ แต่ก่อนพี่โอเคยเลือกได้นะ ไปไหนแล้ววะทำไมมันหายไปไหนแล้ววะเลือกไม่ได้แล้วตอนเนี้ย อ้าตายซะเถอะ เดี๋ยว เลือกยังไงวะเนี่ย เฮ้ยพี่โอเคยเลือกได้นะไอตัวสีเขียวๆอะ ทำไมตอนนี้เลือกไม่ได้แล้วอะ มันปลดล็อกแล้วไม่หรอ มันอัพใหม่แล้วมันรีใหม่เลยเหรอพ่อคุณ ต้องใช้ไอจืดอีกแล้ว ไอจืดมานั่งฟาร์มด้วยนะพ่อคุณ อือหือไอหน้ากากบาท ตายซะเถอะแก เอาละ โอ้ยเยอะแยะมันทำไมมันยั่วเยะไอ้นี่รถอะไรเนี่ยไอ้หนุ่มรถไถ ไอ้หนุ่มทรงเช้ง โอ้โห โคตรโหด ว้า ปล่อยท่าหน่อย ไอ้หนุ่มทรงแชมป์นี่ แม่น้องออดิวมาแล้วปึ๊บ อะไรวะเนี่ย ย้อนเวลาเหรอหวัดดี ผู้คุมเวลาใช่ไหม แกเป็นผู้คุมเวลา เอ้ย บึ้มไอ้โอ้ยเจ็บเจ็บโดนโดนเอ้ยไอ้นี่กระโดดมาอีกแล้วเอ้ยช่วยด้วย โอ้ยมันวิ่งว่ะ เดี๋ยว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  โอ้มันยากขึ้นกว่าเดิมเยอะ จริงๆด้วย ที่นี่ไม่เหมาะกับเรามันไม่ใช่ที่ของเราโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ my god โคตรโหดเลยโอ้ยอะไรเนี่ย ช่วยหนูด้วย มันไม่ใช่ที่ของเรา คือที่สามสิบนี่มันหมดอะไรอ่ะทุกคนรู้ไหมอ่ะ ว้ายไอ้นั่น พีชีพ ว้าว ปุ้งโอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ย เยอะแยะโอ้ย rocket box จะตามตูทำไม กระโดดอยู่ข้างบนได้ไหมเนี่ยเออขี่ขี่ขี่ rocket box ไว้โอเค อ๋อโดนชนโดนชนอ๋อ อุ้ย อะไรวะเนี่ยอยู่วงนอกก็ได้วะ วงไหนชุลมุนวุ่นวาย ไอตัวนั้นอะไรเนี่ย ยิงไป ช่วยเขาหน่อย นี่แน่ยับเยิน ว้าว คืนที่สามสิบเอ็ดแล้วทุกคน อึดกันอีกหน่อยนึง เอาล่ะพี่โอหลังจากกลับกลับจากเที่ยวมาก็เนี่ยมาเล่นให้น้องๆเลย รับชม ตามอัธยาศัยอะไรวะเนี่ย ปึ้ม ร้อยสามสิบเจ็ด ขอฟาร์มซะหน่อยแล้วกันตัวเอง โอ้โหมันเยอะอย่างงี้วะ นี่มันดาวอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรไอ้นี่อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งไออีที ไออีทีอ้าหัวหลุด เรียบร้อย แหมควงสว่านโฮมลัน ฟึบ hole in one แบร มันรีใหม่ป่ะทุกคน ไม่แน่ใจเลยตอนนี้คือยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะจะพยายามเล่น เล่นจบให้ได้ในในในแมปนี้เลยเพราะว่าไม่รู้จะตายกี่ครั้งล่ะเดี๋ยวลองลองดูแล้วกัน โอ้แต่วันนี้เพื่อนเยอะเหมือนกันนะเพื่อนเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ เรียบร้อยตายกันตายกันเป็นเบื่อแล้วนี้ ตายกันเป็นแพปลาทูเลยอะคืนที่สามเอ็ดจะจบไหมเนี่ย ไหวกันไหมเนี่ยทุกคน สอง เหลือสองตัวอย่างสามเหลือสามตัว ตายแล้วตายแล้ว เอายังรอดอยู่ว่ะ เดี๋ยวพี่โอเล่นอะไรเนี่ย พี่โออยากเล่นตัวเขียวว่ะต้องใช้ตาอีกบ้าบอ อะไรเนี่ย เอานี่ก็ได้วะได้ไหมเออมา ฮ่าฮ่าเลเซอร์บรา ฮ่า ไททันพันช์ หัวให้โจ๊ะให้โจ๊ะโจ๊ะจึงจึงโจ๊ะจึงจึงมันไม่เป็นอะไรเลยมันไม่เป็นอะไรเลยเลเซอร์เลเซอร์อ้าว เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยโดนลุมตาย อ่าตายแบบโดนแขวน ไม่น่ารอด โอ้ยตายตายยับเยิน โอ้โห กว่าจะปล่อยท่านี้มา ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย โอ้โห ฟูฟรูเนี่ยได้ไหมฟูฟรูตายกี่รอบแล้ววะกูอ่า อยู่ไม่อยู่ไม่น่าจะครบละไม่น่าจะครบเทอมละดูทรงละ โอ้โหลอยละลิ้วปิวละล่องเปื่อยเลย ตัวเปื่อยเลย โอ้โหอะไรเนี่ยไหวไหมพี่ แบกเลยตัวแบกอันนี้ตายแล้วเหมือนกันเราก็ตายเหมือนกัน เอาละครับเหลือตัวเดียวแบกได้ไหมเอ้าแบกได้ว่ะเฮ้ย เดี๋ยว สงสารเขาเหมือนกันนะ เว้ย เอาสิวะ ไม่มีตัวไหนเลยมันมีแค่นี้แหละ ไอ้พวกสนามส้วม ยิงไปบึ้มว้าว โอ้ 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 ขึ้นสามสามโอ้โคตรโหดเลยถ้าสามห้าจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้กระโดดยิงกระโดดยิงอยู่เฉยไม่ได้โอ้ โอ้ ว้า โอ้ยโหดว่ะ วันนี้บูบอก โอ้โห โหดจริงเลยจริงมา มา โอ้ เอาไอ้นี่ไอ้นี่มาเอาเออล่วง เอา มา จะไปเต็มที่ขี้เต็มเก่งเจอบาซูก้าพี่หน่อยเป็นไงเราโอเคโอ้ยโดนว่ะโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ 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 เต็มเต็ม สามสี่แล้วอะไรวะเนี่ยมาข้างหลัง ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยไอ้มือหนีบไอ้ก้ามปู โห บาบอที่สุด อะไรเนี่ยตายอีกแล้วอ่ะ โอ้ย เอ่ออันนี้ตายยังอันนี้ตายยังตัวเองเฮ้ยอันนี้ยังอยู่ สู้กันดูเดือดโอ้ไอ้นี่มันบอสด้วยวะเนี่ย ตายครับ ไอ้นี่ก็ยังอยู่ ตัวตัวเอาละเอาเอาใจเพื่อนเอาใจช่วยเพื่อน ดูส่งแล้วไม่น่ารอดว่ะ โอ้โหโคตรโหด เอาละไหวกันไหมตัวเองใครทำไม่ตายไปเลยตัวเอง นี่แหละ บึ้ม ตายไหมเราอะตายอยู่คนเดียว โอ้ยไหวไหมเนี่ย ไม่น่ารอดเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง มองเท่งไอ้นี่ก็ไม่น่าจะไม่น่าจะรอดละหนีแล้วตอนนี้ ไม่น่าจะรอดหูทำลายเละเทะถ้าไม่ตายมีไหมตัวเอง ไม่น่ารอดละ เรียบร้อยโดนจ้วงหลัง โอ้โห เอาละ โดนส้วมลุม โดนไอ้หัวเหลืองลุม บินหนีแล้วตอนนี้บินละเด่น ใช้ท่าอะไรได้บ้างตอนนี้โอ้โหยับเยิน เอาเลยเนี่ย โอ้ตายกันหมดตอนนี้ โอ้ เขายังเล่นได้อยู่นะ แต่งานหนักนะสองตัวงานหนักนะโอ้ยโดนจ้วง โอ้ย ไม่น่ารอดโอ้ยตายเรียบร้อย ผมไม่ไหวจริงเกินต้านจริงครับทุกคนอ่ะประมาณนี้ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe พี่โอด้วยเดี๋ยวพี่โอจะต้องเก่งกว่านี้ให้ได้นะครับตอนนี้บอกตรงว่าศึกหนัก อ่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้เหมือนเดิมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับส่วนคนที่เคยเล่นแล้วก็เอามาขิงกันได้เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์กันได้เลยโอเคไปก่อนละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ